สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่ 1 เดือนกันยายน 2568 มาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะแอดจะลงให้ 2 ตัวบนล่างเน้นบนนะคะ 2 ตัวบนล่างเน้นบนนะคะ หรือว่าใครชอบชุดนะคะแอดลงให้ก่อน นะคะพี่น้องจ๋า สี่ชุดเน้นวัดใจนะแอดลงให้แล้วเด้อใครที่ยังไม่ชมไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ไป เปรียบเทียบกันดูนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูงวดล่าสุดนะคะงวดล่าสุดวันที่ 16 นะคะ เข้าในชุดกันนะคะ6556เนาะ เน้นบนมาบนนะคะ พี่น้องจ๋า65นะคะ มาตัวกลับ56นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ใครที่ได้65ไปนะคะ งวดนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอ คนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่1เดือนกันยายน2568นะคะ2ตัวบนล่างเน้นบนนะคะ ว่าแอดจะให้ตัวไหนนะคะ2ตัวบนล่างเน้นบนนะคะ ชุดเน้นนะคะแอดเน้นให้14 16 18นะคะระวัง6กับหัวเป็น9ด้วยเด้อชุดรองนะคะ70 78 15นะคะ หรือว่าใครชอบในชุดกันก็ลองพิจารณาดูเนาะ ระวังด้วยเด้อระวัง6กับหัวเป็น9นะคะสำหรับเลขฝันนะคะ เลขฝันเนาะ เลขฝันนี้แอดฝันได้89นะคะ ส่วนเลขธูปนะคะ พรุ่งนี้แอดลงให้เด้อ ถ้ามีเวลานะคะ เลขธูปแล้วก็เลข ปฏิทินนะคะ พี่น้องจ๋าเลขปฏิทินนี้ลงเป็นคลิปช็อตให้นะคะ ลองติดตามกันดูนะคะ ลองนำไปเปรียบเทียบกันดูเนาะ ชอบคู่ไหนตามคู่นั้นนะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า